ครับพี่น้องสวัสดีครับ เบิ่งน้องตั้งกับคุณยายมันเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกัน อ๋อ
ครับ
มันเป็นหยัง
น้ำมันท่วม
โอ้กินน้ำมันฟุ้งเลยว่ะ
น้ำมันท่วมหัวเทียนบอด
น้ำมันน่ะเงินมึงเอาให้เติมประมาณ100เปื้อนเบิด
สายมันเก่าอะนะประเด็น
อืม
สายอันของตัวมันนั่นแหละแต่ว่ามันแตกคืออย่างรถนี่นะ มันเก่าหลาย
เลยว่ามันแตกหัวออกเลยนะ
แม่นมันเก่าคักหลาย
เมื่อว่า มากับบ้านเปียกเข้า ก็มีเมื่อ
เออ
ตัวใดสิดูดอกอีกบาดนี้ บ่ค่อยเฮ็ดไปเอาตัวเนาะ
แล้วของก็
เงินเนาะก็ค่อยเฮ็ดเอา
เออ
มันบ่จักว่ามันสิเป็นอีหยังแนวกะข้างในกะเดิมๆเบิดเนาะ
เออ
มันกับสายวงสายไฟมันก็ มีการแตกร้าวเบิดนะประเด็น
อืม ตอน จอดไว้ไสล่ะ
ฮะ
จอดไว้ข้างนอกดีบ่
ก็นอกนั่นแหละบ่ได้เมื่อวานก็ขี่ปกติ
เพราะมันจอดข้างในนี่เหม็นเลยนะ
มันมาถึงกินเมียมาถึงกินน้ำมันน่ะดอกออกมาเบิ่งโอ้ยเนาะ
อืม
เกือบเอาบ่ทัน น้ำมันออกเบิด
อืม
มันมาบ่เอามา
ไอ้ดอกทั้งสองบ่เป็นก็บ่ได้ อยู่เขาล้านอย่างเดียวบางช่วง
อืม
เสียแต่เงิน
อืม
มีเงิน
ได้จะเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
วัดบ่นอน
โอ้มันนี่หยังนี่คือว่าอยู่นี่
ฮะ
บ่เอาออกนั่น
พวกนี่แหละว่าเจียวน้ำยานี่แหละใส่ประเด็น
เอาน้ำมากิมออก
ครับ
มาเอาขี้ดินมาใส่เฮียน เออกิมออก
โอ้คนละมืออันห่อยาบ่มี แต่เตี้ยไปปลูกแล้วก็ได้เตี้ย
เอาขี้ดินเขามาใส่
น้ำมักผมโอ้ ยังลมมันขวมที่เสียดายนะ
อืม
มักก็มักตัวจะมักได้มันโดนเนาะ
บ่ไปไสดอกคิวเอ้ยย่านแตะลักหนีเด้ย่างวนอยู่นำว่าซั่น นำมื้อเช้าคือกัน ไปไสย่างนำย่านเฮาลักหนีจาก ไปเฮียนแม่ตุ้นเด้อ โยไปไสก็บ่ได้ไปเหี่ยวก็บ่ได้ก็ย่างนำคน ย่านลักหนีเองว่า
เฮ็ดแนวใด ว่ามึงเกิดยึดบ่อนแล้วก็ว่าสิ
บ่ลักหนีไปไสดอกลุงบ่ลักหนีไปไสดอกอยู่นี่ล่ะ
บาดนี้เราบาดอีอ้อยมันสิคอยกับสิคอยแต่มันคิดตัว หลานมันทั้งคน เจ้ากับเราเบิดทุกคนอยู่ว่า หลานมันทั้งคนมันกล้าวิ่งอยู่ มันใจดีก่อนมันใจหลาย
ครับพี่น้องอัน แม่เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะกำลังตั้ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝนก็ตกพี่น้องนี่โอ้ยตกอ่ะ
มันก็ข่าวอยู่ข่าวว่าฝนสิตกว่า 80% นั่นแหละแต่แม่เว้าให้ฟังโอ้ยมึงบ่ต้องไปดูตรงน้อย เขาว่า 80% น่ะมันสิมาอันสกลนครน่ะแม่ยังว่าโอ้ย
ฝนตกไปไสก็บ่ได้แล้วบัด
มันแดดบางสองสามมื้อกูว่าสิมันดูดน้ำเข้านาอีกนะ
ไปไสก็ยาก
แต่มันอ้ามาเป็นจังได เต็มเลยแม่ป่าตูแม่ แต่ว่ามันออกคังบ่ได้ แม่ไปเมื่อคืนนี่
ออกไส
กบก็พอกบปลาอยู่ในสระทางใต้ฮะ
โอ้มันออกบ่ได้แล้วย่านแต่ทางพุ่นแล้วมันท่วมทางอัน
เบิดแล้วบ่สันดาน
บ่หมดแล้วมันถึงบ่มีกำลังใจเฮ็ด นี่ซื้อเอาใหม่
บ่อนมันแบกหาหน้าลูก
โอ้
ตูก็ไปอันนั้นปลามันเจ้าตูก็ไปละวะตูก็ไปเบิ่งแหน่ญาติปลาบืน
ข้อยเบิ่งอยู่ข้อยเบิ่งซุมื้ออยู่
แม่ก็ไปอยู่ดอก แม่ก็ไป ไปก้านแม่ก็ไปฮอดนาเฮาแม่ก็กลับมา
ข้อยเว้ากับเมียข้อยอยู่ว่าย้านตำรวจทั้งหมดนั้นว่าบ่ออกดอกว่าซั่น
แต่ว่าแม่ไปซ่อมเบิ่งย่านมันบืนมันก็บ่บืนได้ล่ะ
เออเพราะว่าปลาเขปลานี่มันบ่ออกดอกว่าซั่นออกก็สิบ่
ย่านแต่ปลาดุก
ปลาดุก
เออปลาน้อยหันบ่ออกปลาดุกปลาเข็งปลาข้อนี่บืนนี่หลีได้น้อย
อืม
ถ้าฝนตกนี่หันบืนนี่หลีเพิ่นนี่หันซั่นเขาบ่ได้มาเป็นข้อง
ปลาเข็งปลาเข็งก็บืน
บืน
เออปลาดุกปลาเข็งปลาดุกปลาคอที่มันบืน
บืนบ่บืนดอกพวกปลาตะเพียนปลาอันนี้ลื่นแต่น้ำสิไหลรั่วๆมันไป
ปลาตะเพียนปลาในที่มาเฮามาปล่อยนี่มันบ่บืนเนาะ
มันไปน้ำน้ำไหลแล้วเออหนนะมันเต็มแล้วมันไหลไปมันไปน้ำน้ำไหลพวกนี้
เออ
แม่ไปตึกกระดุ้งแม่ก็ยังได้เนาะก็สิว่า
อืม
แม่ไปบ้านแหแม่ยังได้อยู่ใต้อันตะเก้าเขาอันยายพีชขึ้น
อืม
เลี้ยงปลาตะเพียนได้นี่ตัวนี้ปลาตะเพียนกับปลานิ่มใส่กันได้นี่สระหนองเทิง
อืม
ตะเก่าก็ได้มีสระได้มีแต่เทิงนี่แหละเบิ่งมันบืนว่าซั่นมันถูกกินบืนไปตามไม้นาแม่เก็บเขียดไปแม่ก็ได้ไปได้ไปป่า
อืม
ปลาดุกปลาข้อไปกิน
อืม
คือแม่ตีมาตัวนี้ไง
ก็คือว่าอยู่แถวนี้มันก็บืนมาได้เนาะนี่เนี่ย
อืม
หน้าบ้านเขายิงนี่แหม
อืม
แต่ว่ามันมาแต่ไส
ฮะนี่มันบืนขึ้นฮะ
อืม
สั้นมันก็บืนปลาดุกกับมันเอาเงี้ยงปักมา
เก่งขนาดว่า
เก่งปลาข้อโอปลานั้นคือกันปลาเข็งฮะ
มันรู้จักมันรู้จักพร้อมว่าน้ำมีจะอยู่หม่องใด
อืม
แม่ก็ได้มือนะฮะ มันตกแฮงๆ แม่ก็ไต่เขียดเนี่ย แม่ฟันเอาปลาเข็งมาต้มให้หมา
ไปบ่ได้ก็คือเฮ็ดฮูปลา
เจ้าสิพากันไปไสพุ่น
ไปเบิ่งเห็ดอยู่ดอน ยังว่าเขาว่าเขาได้มาเป็นหมู่เป็นหมู่
เห็ดอีหยัง
เห็ดปวกตาบมันออกแล้ว บางหันมันออกมายับมายี่ บัดนี้หันยามเห็ดปวกตาบได้ยามนี่หัน
เออ
แล้วพ่อยายนั่นน่ะมาขายเนาะ
เออ
แม่สิถามตัวว่า แล้วเอาเห็ดข้างกองหรือเห็ดปวกลูกมาขายยาย
มีหมดซุอย่าง
เป็นยังว่าแม่เห็นเพิ่นออกมาจากป่ายูคาสุทางเลี้ยวสิไปเถียงนาเพิ่นเมื่อวานนี้แม่ไปอะ
เรามีหมดซุอย่างนี่เรามาน่ะ เห็ดคันกวาง เห็ดอันขม เห็ดอัน
เห็ดขมก็ออกเตี้ย
เห็ดขม เห็ดคันจอง เห็ด
คนก็มา
ปวกตาบเรามาน่ะ ได้หลายเติบ เราขายถุงละ 60 บาท
ผู้ใดยูไปดงมากุ้ม ผู้ใดคันบ่ขาดกับบ้านสำขาวผู้ใดยาย
เออ เราอยู่ไปหมดละ บ้านของปุ่มดงปุ่มเราก็ไป
บ้านดงเสียวไป
เราอยู่มาแต่เช้า อีคิวได้ขายซอย ได้ เออ อีคิวเขาได้พาอีคิวไปอยู่แม่อินน่ะ วันที่นี่อัน ห่วย บ่มันแปรคำ
เส้นหนึ่งหันสลึงหนึ่งซอยเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาให้แม่เบิ่งหั่น แม่ว่าแม่สิใส่บ่ฮู้ คันใส่ก็ใส่นำกันลูก คันซื้อให้แม่ก็ซื้อทั้งสอง
ผู้ใด
อ้อย
ตะเหิง
โอ้ย ตอนมาใหม่ๆ คันซื้อเก็บไว้หั่นล่ะลูกเอ้ย คันได้สองเส้นจั่งเอามาให้แม่
อ๋อ
เอาเฮอบักเตี้ยนำ แม่บ่ใส่ ใส่ผู้เดียว
เออ
ว่าจังซี้กับลูกหั่นกับมันหั่น
เออ
อันให้แม่เบิ่ง
เออ
เจ้าสิใส่อยู่บ่แม่สร้อย
ปวดเส้น เก้าแล้วค่ะ
อันเขาซื้อไว้กระโดนนั่นล่ะ สลึงหนึ่งมันเว้า
เออ
พร้อมกับแหวนเนาะ คือในใดเนี่ยมันว่ากับแหวนนี่ล่ะ มันเว้า
เออ
บัดนี้ โอ้ย คันแม่นอัน ใส่ก็ให้ใส่นำกันลูกเอ้ย
เออ
คำแม่บ่แม่นอยู่ผู้เดียวแล้ว มันก็เฮ็ดงานนำกัน คันให้มันแล้วก็ให้แม่ แม่ก็บ่ว่า คันมีแต่แม่ก็เก็บไว้ก่อน มันพอสองเส้นยังเว้ากันอยู่ แม่เอาส่ำนี่ล่ะ บ่ต้องเอาลูกเอาหลา ผู้ละสลึงแม่ก็เอาน้ำใจลูกก็ได้ เออ เออ ค่อยไถ่บิวได้ จั่งไปซื้ออีกเส้นหนึ่ง จั่งสิให้ เออ เก็บไว้หั่นแหละ
อืม
เว้าแล้วก็แล้วไปเลยแหละแม่ก็ท้าอยู่นี่แหละ แต่มันมาได้บ่โดนดอก มันมาสิประมาณ 10 กว่ามื้อนี่นะ เอาให้แม่
ข้อยบ่รู้จักนำซ้ำเด้อ
หือ บ่ฮู้ดอก โตบ่ได้อยู่ เพราะว่าอัน คำบักหำคือกัน คำมันบ่ซื้อรถมัน คำแม่น FC อันผู้นั้นซื้อตัวนี้ให้ก่อน บักหำ บักหำมันก็สิบ่ซื้อ มันก็สิบ่เป็นสร้อยไง ให้บักอันตั้งบ่ แม่ก็ใส่อันตัวนี้แล้วแม่ก็แล้วไปแล้ว นะ
ใส่สร้อยปลอมก็พอแล้ว
เว้ากับเพิ่น
มันก็นั่นแหละเนาะ
เออ ยายได้อยู่ดอกหั้นนะ
ข้อยก็ซื้ออัน
ก็เก็บไว้นี่ล่ะ
ซื้อรถ
แม่ก็ยังได้เว้าอยู่
เป็นหยังล่ะ เกี่ยว
กรวดน้ำเพิ่นเลย
อ๋อ ผู้ดังแฮงซั่นเนาะ
พลาสติกแข็ง
มีแตกเนาะ
เลยเว้ากันแล้วก็แล้วไปเลยเลยถ้าเดี๋ยวนี้แหละ
สิไปอัน
แต่ว่าบางทีมันสิซื้อมาอีหลีได้ มันสร้างรายได้ของบักคิวดี ย่านซื้อมาคือมันมา ย่านซื้อมาให้ แม่บ่เอาเด้ คันผู้เดียวอะนะ ให้เก็บไว้หั้น แม่เว้าหั่น คันบ่ได้สองเส้นน่ะบ่ต้อง แม่บ่ใส่
หัวอีกแล้วไอ้คิว เอาหัว
เออ เดี๋ยวแม่ จักหน่อยบักคิวก็ได้หลายเงินมัน
เซาตกแล้วเนาะ ฝนก็ได้
เออ มันก็พอส่ำนี้นะ ผู้แหละตอนแลงผู้แหละย่าน
เออ เอาบัดนี้ เอาฮ้อน
มาเว้ากันอยู่
ไปเอาเห็ดอันปวกติ สิไปเบิ่งเห็ดปวกติ ไปเอา ไปเอามันไปเบิ่ง
ไปเอา
เอาเราไปเบิ่งมันบ่ได้
จักเทื่ออย่าไปเบิ่งเนี่ย
เออ บ่ต้องว่าไปเบิ่ง ไปเอา มันสิไปเอาเห็ดเนาะ พอเด่นจักสิได้ไปนำบ่ได้ไปนำ
ดอกงามๆ พอดี
ฝนตกนี่แหละ พอดี ย่านว่าอันนี้นี่
ไปเบิ่งเห็ดกันหน้าเพิ่นว่า
ฝนตกก็ย่านอีคิวเปียก ย่านเพิ่นเป็นหวัด
แต่นี่ก็คือไข้อยู่ได้
เติมน้ำมันนำนะ
เออ เติมน้ำมัน
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้อง บ๊ายบาย
บ่เติมสิไปได้
สวัสดีครับ
มันเหี่ย